เมื่อมหกรรมกีฬาอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติได้เริ่มต้นขึ้น ผู้ที่ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้ ก็ถือว่าทุกท่านนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากครับ สวัสดีครับ มาพบกันครับกับ YouTube ช่องพเนจรกีฬา เจ้าเรื่องราวกีฬาทั่วโลกมาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับ หากชอบคลิปก็ขอคนละหนึ่ง Subscribe คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ และหนึ่งคอมเมนต์ที่สำคัญมาให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวมหกรรมกีฬาอันยิ่งใหญ่ของโลก กีฬาชนิดนี้ถือว่าคนทั่วโลกจับจ้อง และคอยเฝ้าดูว่าจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ ก็คือฟุตบอลโลกนั่นเองครับ มหกรรมกีฬาฟุตบอลโลกจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์ครับผม เพราะว่าประเทศกาตาร์นั้นได้สิทธิ์จัดการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ครับ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง เวลาตีสองในประเทศไทยครับ กลุ่ม F ทีมชาติเบลเยียมจะพบกับทีมชาติแคนาดาครับผม ปีศาจแดงเบลเยียมนั้นพวกเขามาบอลโลกแบบไม่ธรรมดาครับ แต่แคนาดาพวกเขาก็มาด้วยความมุ่งมั่นเช่นกันครับผม ตารางอันดับโลกของทั้งสองทีมครับ ทีมชาติเบลเยียมนั้นบอกได้เลยว่าพวกเขาอยู่อันดับสองของตารางโลกครับ และทีมชาติแคนาดานั้นพวกเขาอยู่อันดับที่ สี่สิบเอ็ด ของตารางโลกครับ ชื่อชั้นนั้นห่างกันมากครับ เพราะว่าทีมชาติเบลเยียมนั้นคะแนนของเบลเยียมนั้นทำได้ดีเสมอมาครับ และก็ความแข็งแกร่งของกองหน้ากองกลางและก็กองหลังของพวกเขานั้นมีมากครับ ห้านัดหลังสุดของพวกเขาทั้งสองทีมครับ ทีมชาติเบลเยียม ห้านัดหลังสุดของพวกเขาไม่ธรรมดาครับ พวกเขาก็มีทั้งแพ้และก็ชนะครับ แต่สองนัดหลังสุดของเขาเนี่ยชนะเลยครับ ชนะทีมในยุโรปครับ ชนะ สองประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม ห้านัดหลังสุดของทีมชาติแคนาดา พวกเขาก็ไม่ธรรมดาครับ ทีมชาติแคนาดาก็มีทั้งแพ้ชนะและก็เสมอครับผม และนัดสุดท้ายของเขาครับ ทีมชาติแคนาดาพวกเขาก็ไปพ่ายแพ้ครับผม ต้องบอกได้เลยว่าทีมของเขาก็แข็งแกร่งเป็นบางจุดครับ แต่เจอทีมที่จับทางได้ก็ไม่สามารถมีชัยไปได้ครับผม ขุมกำลังของพวกเขาทั้งสองทีมครับ ทีมชาติเบลเยียมนั้นขุมกำลังของพวกเขาไม่ธรรมดาครับผมกองหน้าของพวกเขาเฉียบคมและเล่นเกมเร็วมากครับกองกลางของพวกเขาแข็งแกร่งทั้งเกมลุกและเกมรับครับประสานงานกันได้ดีและกองกลางของพวกเขานั้นสามารถทำประตูได้ทุกตัวครับกองหลังของพวกเขาเล่นเกมสอดคล้องกันครับ เล่นเกมเติมเกมลุกได้แล้วก็เล่นเกมรับตัดเกมได้ดีครับ มือประตูของเขาก็ยอดเยี่ยมครับเบลเยียมดังนั้นทีมปีศาจแดงเบลเยียมนี้จึงเป็นทีมที่อันตรายเป็นอย่างมากครับ ส่วนขุมกำลังของทีมชาติแคนาดานั้นพวกเขาก็ไม่ธรรมดาครับ กองหน้าของพวกเขาก็พอเล่นเกมได้ครับแล้วแต่บางจังหวะครับกองกลางของพวกเขาดีมากครับกองกลางทั้งเกมลุกเกมรับก็แน่นมากครับและก็มีนักเตะที่ไปเล่นในยุโรปหลายคนครับกองหลังของพวกเขาก็พอใช้ได้ครับ เล่นเกมรับทีไรก็มักจะเล่นไม่สอดคล้องกันครับต้องระวังประตูของพวกเขาเนี่ยบอกได้เลยครับว่าบางจังหวะเนี่ยพลาดบ่อยครั้งครับที่ผมได้ชมเกมและแมตช์การเล่นของทั้งสองทีมต้องบอกได้เลยครับว่าทั้งสองทีมนั้นดีมากครับโดยเฉพาะทีมชาติเบลเยียมนั้นครบเครื่องจริงๆครับแม้แต่ตัวผู้เล่นสำรองก็ถือว่าทำได้ดีครับผม ทั้งสองเกม ของทั้งสองทีมนั้น ต้องบอกได้เลยครับ นัดล่าสุดนี้เป็นเกมนัดกระชับมิตรนะครับ ก็คือเกมที่เล่นอุ่นเครื่องของทีมชาตินั่นเองครับ ทั้งสองทีมจึงปล่อยของไม่ทั้งหมดครับผมเพราะว่าทีมชาติเบลเยียมก็เกณฑ์ผู้เล่นสำรองลงไปเล่นครับ ทีมชาติแคนาดาก็เช่นกันครับเปลี่ยนผู้เล่นหน้าใหม่ๆลงไปหาประสบการณ์ครับดังนั้นจึงมองเกมได้เลยว่าทั้งสองทีมนี้อำพรางฝีมือเพื่อให้คู่ต่อสู้ในบอลโลกทั้งสามสิบสองทีมนั้นชะล่าใจและเกิดความประมาทในทีมของพวกเขาครับแต่เกมนี้ผมวิเคราะห์ให้เลยครับว่าผมให้ทีมชาติเบลเยียมที่มีขุมกำลังดีกว่าทีมชาติ แคนาดาครับสามารถเอาชนะไปได้อย่างขาดลอยครับ สองประตูต่อศูนย์ถือว่าทีมชาติเบลเยียมนั้นก็เก่งกาจไม่ธรรมดาครับยกเว้นว่ากุนซือของทีมชาติแคนาดานั้นจะแก้เกมโดยใช้เกมรับและเกมสวนกลับเข้าโจมตีทีมชาติเบลเยียมครับผลสกอร์ที่จะเกิดขึ้นจึงจะเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง และเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ครับถ้าแคนาดาทำได้และแบ่งแต้มจากเบลเยียมได้ จะยอดเยี่ยมมากเลยครับส่วนนักเสี่ยงโชคต้องบอกได้เลยครับผมให้นักเสี่ยงโชคนั้นวางทีมชาติเบลเยียมไปได้เลยครับเพราะว่าเกมเกมนี้ทีมชาติเบลเยียมต่อหนึ่งลูกครับไม่มีปัญหาสำหรับทีมชาติเบลเยียมที่จะเก็บชัยในนัดนี้แต่หากใครไม่มั่นใจก็ ไปหาทางด้านแคนาดาได้ครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าเบลเยียมจะบุกเต็มที่แล้วก็เก็บชัยชนะในนัดนี้ของพวกเขาไปได้ครับข้อมูลที่ผมได้มาเป็นข้อมูลแน่นๆที่ผมรวบรวมมาครับ เป็นข้อมูลคร่าวๆส่วนหนึ่งนะครับ แต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อนักเตะของทีมชาติใดๆเพราะว่าผมดูเกมทั้งหมดแล้วอาจจะจำนักเตะทั้งหมดไม่ได้ครับขอขอบคุณท่านที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube พเนจรกีฬาด้วยนะครับ ข้อมูลกีฬาทั่วทุกมุมโลกผมก็จะจัดหามานำเสนอให้ท่านได้รับชมรับฟังอีกในวันข้างหน้าครับ ขอขอบพระคุณครับผม